ยายจ๋าตอนนี้นกเยอะมาก
จ้า อ๋อค่ะนกเยอะมากเหรอคะ เล่นน้ำด้วยดูนกด้วยใช่ไหมคะ
นกหายาของ
ยะคอนติดธุระอยู่ลูก
ให้เสียงเพลง
ค่ะ
เสียงใคร
ติดธุระอยู่ค่ะ
เสียงใคร
เสียงลุงดอนค่ะ
ลุงดอกอยู่ไหน
กลับมาแล้วค่ะ
ไหน
นั่นนั่นไงคะ กลับมาบ้านลุงดอนแล้วค่ะ
ยาของ
ค่ะ ทำไมทำไมล่ะคะ ทำไมลูก
ใครไปซื้อของ
ไปซื้อของไหนคะ
ใครไปซื้อของ
อ๋อ ตอนกลางวันคุณย่าไปซื้อของค่ะ ที่บิ๊กซีค่ะ
ไม่ใช่
ใครคะ
คุณลุงดอนไปซื้อ
อ๋อ ลุงดองไปทำงานมาค่ะ
แม่ลุงดอนไปซื้ออาหาร
อ๋อ ไปซื้ออาหารมากินตอนเย็นนี่เหรอคะ เหรอคะ <laughs> แล้ววันนี้หายไปไหนนะวันนี้หายไปไหนนะ
น้ำอ่ะ
<laughs> ค่ะ สนุกไหมคะ?